สวัสดีครับทุกท่านครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพของผมหลังจากที่ติดโควิดมาบอกได้เลยว่าหนักหนาสากรรจ์มากสำหรับผมนะฮะที่เป็นนะมันทรมานมากนะแล้วเวลาหายใจเนี่ยหายใจลำบากอะหายใจไม่สะดวกมันเหมือนเวลาเราหายใจเหมือนมันมีอะไรมากั้นลมหายใจเราไม่ให้อากาศมันเข้าปอดอะอารมณ์แบบนี้เลย
ใช่ อาการแบบนั้นคืออาการเหมือนปอดอักเสบเหมือนมีไวรัสลงไปในปอด ยังดีนะที่เชื้อเธอไม่ลงปอดแจ๊ด
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเชื้อเธอลงปอดอะอาการเธอจะหนักไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือบำรุงเท่านั้น การที่ฉันเลือกเบต้าเอ็กมาให้แจ๊ดเนี่ยนะ
อืม
ก็คือตัวเนี้ยส่วนผสมหลักของเขาคือกระชายขาว กระชายขาวเนี่ยนะ คือเขามีการทดลองมาแล้วว่า เป็นตัวช่วยลดการอักเสบของปอดโดยเฉพาะ ซึ่งอันเนี้ยมันตรงโจทย์กับแจ๊ดมาก จันก็เลยเลือกตัวนี้มา การที่จะให้แจ๊ดกินอะไร จันก็ต้องดูทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน เราก็ต้องดูว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างทำจากพืชธรรมชาติ แล้วก็มีอย.กำกับ